สวัสดีค่ะ เพื่อนๆน่าจะเคยพบกับปัญหาท่อน้ำอ่างล้างหน้าอ่างล้างจาน ซิงค์น้ำต่างๆ มันอุดตันด้วยการซักล้างหรือว่าคราบไขมันเศษอาหารเศษผมเศษหลายๆอย่างเลยนะคะ มันทำให้ท่อน้ำอุดตัน วันนี้เจ๊ปานมีวิธีง่ายๆ ที่จะเอาวัตถุดิบในครัวต่างๆนำมาใช้ในการที่จะแก้ปัญหาให้ท่อน้ำตัน ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วิธีแรกนะคะสำหรับท่อน้ำอุดตัน หรือว่าซิงค์ล้างจานอุดตันนะคะ เจ๊ปานก็จะใช้เบกกิ้งโซดาแบบนี้ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะ ผสมน้ำร้อนน้ำเพิ่งต้มเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วคนให้ละลายนะคะ ให้เบกกิ้งโซดาละลาย น้ำร้อนกับเบกกิ้งโซดาละลายดีแล้ว ราดลงไปในท่อน้ำเลยค่ะ ที่อุดตันนะคะ แล้วพักทิ้งไว้ สิบ นาที ครบ สิบ นาทีแล้ว เราก็ล้างน้ำเลยนะคะ เบกกิ้งโซดา น้ำร้อน จะเป็นตัวช่วยละลายไขมันคราบต่างๆ ที่ฝังแน่นอยู่ในท่อนะคะ ตอนนี้ก็โอ้โห ท่อลื่นมากเลย น้ำไหลดีมากเลยค่ะ ท่อที่ตันก็จะหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ และวิธีที่สองนะคะ ใช้เกลือแกง เกลือป่น เกลือทำอาหารนะคะ เตรียมไว้ในชาม สามช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเทน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ เทใส่ลงไปในเกลือ ให้ท่วมเกลือเลยค่ะ คนให้ทั้งสองอย่างละลายนะคะ น้ำส้มสายชูและก็เกลือเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้ไขมันในท่อ แล้วก็คราบต่างๆในท่อเนี่ยหลุดออกได้ค่ะ ที่อุดตันไว้ก็จะช่วยได้นะคะ แล้วนำมาราดในอ่างล้างหน้า ซิงค์ล้างจาน ท่อน้ำอื่นๆ ได้หมดเลยนะคะ เราก็จะพักทิ้งไว้ สิบ นาที ครบเวลาแล้ว ล้างน้ำออกได้เลยค่ะ ปล่อยน้ำทิ้งไว้สักประมาณ สอง นาทีนะคะ กลิ่นเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูจะได้หายไปค่ะ เท่านี้ท่อน้ำก็ไม่ตันแล้ว เศษคราบต่างๆฝังแน่น หรือว่าพวกคราบไขมันต่างๆก็หลุดออกหมดนะคะ และวิธีสุดท้ายนะคะ เจ๊ปานก็ต้มน้ำร้อนเอาไว้ อันนี้น้ำร้อน แล้วก็ผสมเกลือ เกลือแกงเกลือป่น สักประมาณ สามช้อนโต๊ะพูนๆ แล้วก็ละลายให้เกลือน้ำร้อนเขาละลายกัน ละลายดีแล้ว นำน้ำเกลือราดลงไปในท่อน้ำซิงค์น้ำได้เลย ครบเวลาแล้วก็ล้างน้ำ เปิดน้ำทิ้งพักทิ้งไว้เลยนะคะ สักประมาณสองนาที ให้เขาชะล้างน้ำเกลือออกไปก่อน เท่านี้ท่อน้ำก็ไม่ลื่นไหลไม่ตันด้วย ตอนนี้ซิงค์ล้างจานของเจ๊ปาน โอ้โห น้ำไหลคล่องมากเลย จากที่ผ่านมาน้ำมันจะอุดตันมากๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ง่ายมากๆสำหรับการที่จะแก้ไขท่อน้ำตัน ซิงค์ล้างจาน อ่างล้างหน้า ขั้นตอนง่ายๆทั้งนั้นเลย ใช้วัตถุดิบในครัว เจ๊ปานขอตัวไปล้างจานก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ